สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Domi Chanel สอง นะคะ วันนี้เราจะมาแต่งตัวเป็นวันสงกรานต์กันนะคะ เป็นเดือนแห่งวันสงกรานต์และเป็นเดือนของแบบว่าเป็นเดือนที่โดนัทเกิดนะคะ ก็คือเกิดเดือนเมษายนนั่นเอง มาแต่งตัวกันเลยดีกว่าเออเพื่อนเหรอ เพื่อนเราเหรอ ไม่ไม่ไม่ใช่เพื่อนเรา โอเคโอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า นี่นะทุกคน ก็พิมพ์ไปเลยนะคะ สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์จะเจอหรือเปล่าว้าวสวยมากๆ อันนี้ก็สวยนะ แต่เราจองอันนั้นตั้งไว้แล้วอะอยู่ไหนเราก็บ่รู้นะ แต่อันนั้นก็สวย หาหาหาก่อนหาก่อน อยู่ไหนอะ โอ้ my god จะเจอหรือเปล่าคันนี้อะไม่เจอก็ต้องเจอกันแหละทุกคน เฮ้ยมันมาต่อเหรอเฮ้ยเฮ้ยเสื้อนี้น่าจะสวยวันนี้มันเป็นสีใสรุ้งอะเป็นเสื้อสีฟ้านะคะ เสื้อที่เราหาอยู่ คือน่ารักมากประมาณเนี้ย แต่มันจะมีความได้สีโอ้ยเสื้อนี้สวยเอาเสื้อนี้แล้วกัน เราเห็นผู้ชายคนหนึ่งนะอุ๊อันนี้ไงมันมันคล้ายๆแบบเนี้ย เราเห็นผู้ชายคนหนึ่งนะคะเขาใส่เสื้อใส่ลุงนะทุกคน มันจะเป็นสีฟ้าทุกคนที่ที่เราตามหาที่เราเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเราว่าดูเอาไว้อะไม่เป็นไรเอาเสื้อนี้แล้วกัน ต่อไปเป็นกางเกงก็พิมพ์ว่าสงกรานต์นะคะ ไม่จะเอากางเกงปกตินี่แหละนะคะก็เลย โอเค เสื้อที่กางเกงที่ยังไงดีกางเกงยีนปกติธรรมดาเนี่ยกางเกงยีนปกติธรรมดากางเกงขาสั้นดิไม่ไม่กางเกงขาสั้นที่มันมีรองเท้าอะกางเกงขาสั้นไม่ได้สั้นแบบนี้สั้นแบบสั้นแบบว่าไม่ได้เห็นเลยแบบนี้โอ้โหอันนี้ก็สั้นเกินไอ้ขาทุกคนอย่าคิดเลือกขามันคือขาโอเคทุกคนเลือกเสื้อเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ไปเลือก นี่ค่ะ ของประดับตกแต่งอ่ะต้องเป็นปืนฉีดน้ำแล้วหนึ่งอ่ะอ่ะอ่ะพิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อนปืนฉีดน้ำต้องพิมพ์ว่าสงกรานต์เปล่า นี่สงกรานต์ไม่เจออ่ะปืนฉีดน้ำต้องโอ้นี่ไงปืนฉีดน้ำนะคะโอ้ยเดี๋ยวเราสามารถที่จะเจอไอเทมในวันสงกรานต์ได้แค่พิมพ์ว่าสงกรานต์แค่นี้จบจบโหเวลาพิมพ์สงกรานต์ภาษาไทยมันเป็นอย่างเงี้ยเหรอแกมันไม่ใช่สงกรานต์เลยอ่ะอ่าแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวหาก่อนโอเคนะทุกคนต้องพิมพ์เป็นภาษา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 อะไรวะภาษาอังกฤษนะคะทุกคนภาษาอังกฤษอ่ะแล้วเราขอพิมพ์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์แบบเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์หยดน้ำหยดใจโอ้ที่ว่าหยดน้ำพิมพ์ดูหยดน้ำหยดใจโอ้ยเอฟฟงเอฟเฟกต์อะไรประมาณนี้เดี๋ยวนะเอฟฟงเอฟโอ้คุยกับตัวเองก็ได้เอฟเฟกต์นะคะเอฟเฟกต์พิมพ์ภาษาไทยไม่ได้เอฟเฟกต์หยดน้ำไงรู้จักป่ะอ่ะทุกคนเราพิมพ์ไปนะคะว่าเอฟเฟกต์สงกรานต์ได้ประมาณนี้มีพลุด้วยอ่ะเอานี่สิ่งที่เราเอาก็คือนี่ทุกคนโคตรเจ๋งโอเคน้องแวลลี่ก็อยู่กับเรานะคะขอเอาน้องแฟรี่มาก่อนแฟรี่เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูนะว่ามันดียังไง เดี๋ยวเดี๋ยวหา fairy ก่อน fairy อยู่ไหนอะคือเราเดินผ่านไปไม่ไม่ยังไม่อ่านนี่ไง นี่นะคะ fairy ก็จะมีฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งฟุ้งอะไรนะคะ แต่เราอยากหาอะไรอย่างอย่างหนึ่งอะที่มันเป็นแบบว่าเหมือนเลือดข้างบนหัวนะคะ ที่เป็นหัวใจอะทุกคนดูหรือเปล่าเราเห็นนะทุกคนเขาใส่กันเยอะมาก เราอยากใส่บ้างอะ แต่เราหาไม่เจอ ทุกคนหาเจอกันบ้างหรือเปล่าหรือต้องพิมพ์อะไรมันเป็นของแบบว่าติดดาวหรือเปล่า หาแบบ หลายมาก ที่มันเป็นป้ายอยู่บนหัวแบบเนี้ยทุกคน หาได้ยังไงใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะทุกคนแต่เราหาในแบบธรรมดาไม่พิมพ์อะไรแล้วกันนะคะเผื่อเจอทุกคน โอ้โหน่ารักทั้งนั้นเลยแมวมีด้วย โอเคก็หาไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ไม่เจอนะทุกคนต้องพิมพ์คำว่าอะไร ช่วยบอกหน่อยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะบ๊ายบายนะ จุ๊บมั่ว